เตรียมตัวเข้าได้เลย แล้วก็ต่อด้วยสัญญาณธงต่อด้วยคาราบิกนะครับขอให้ไวเลยครับ
เยี่ยมลูก เดี๋ยวป้าว่าให้ป้าร้อน
ชุดอรรุธโอรรุธนะครับเตรียมตัวเลยครับครูก้อย
เดี๋ยวป้าไปซื้อให้ รอก่อน
การแสดงชุดนี้นะคะก็ได้รับการฝึกซ้อมนะคะจากคุณครูไข่และก็คุณครูจูนซึ่งเป็นคุณครูต่างชาตินะคะที่สอน นักเรียนในระดับชั้นอนุบาล1อนุบาล2และก็อนุบาล3อย่างค่ะท่านผู้ปกครอง ขออีก2เพลงนะคะสำหรับ2เพลงต่อไปนี้เนี่ยนะคะคุณครู ระดับชั้นอนุบาล1อนุบาล2และก็อนุบาล3นะคะร่วมกันฝึกซ้อม ค่ะก็จะเป็นเพลงประจำถิ่นนะคะของคุณครูนะคะบางท่านด้วยนะคะ